สวัสดีครับผู้ที่ติดตามช่องกอบกล้วยงามร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องมื้อนี้กอบกล้วยงามร้อยเอ็ดก็มาเปิดแม่ลูกนะครับ ซื้อสองได้สามนะครับพี่น้องตัวนี้ครับสูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบนะครับเนาะ นี่ครับแม่ทองกับสร้างอุดรนะครับ สูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบนะครับ แม่ทองสร้างอุดรได้หาเดือนนะครับลูกสาวหกเดือนกว่าสิเขาเก็บเดือนได้ครับพี่น้อง นี่นะครับ ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์นะครับป๊าดมาเลยครับลูกนะครับ สีดอกเหล่างามครับพวกนี้ สุดจัดประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับ ซื้อสองได้สามเด้อครับผู้ที่กำลังหากล้วยไปพัฒนาสายพันธุ์จากไปไปเลี้ยงนะครับเนาะ นี่แหละครับ นี่แหละครับเบิ้งครับ กล้วยสูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบนะครับ ทองกับพอสั่งอุดรนะครับแม่ลูกนะครับซื้อสองได้สามลูกตัวเมียนะครับนี่ครับ สวยป่ะครับพี่น้องเปิดไว้ที่ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นบาทนะครับพี่น้องต่อรองได้นะครับเด้อสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามช่อง กอบกล้วยงามร้อยเอ็ดได้นะครับศูนย์ แปด สาม สอง ห้า เก้า สาม สาม สอง เจ็ดนะครับนี่นะครับลูกสาวเบิ่มจูเนียร์นะครับอายุหกเดือนกว่าๆนะครับแม่ท้องห้าเดือนนะครับกับสร้างอุดรนะครับ ใบหลอดครบนะครับ เมืองแข้งขาลูกนะครับป๊าดครับเนี่ย หน้าเอิกใหญ่ๆเลยครับตาแต้มแจ่มจำนะครับ เอิกหนาเผางี้ครับแม่นี่ครับเปิดไว้ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับต่อรองไหนได้ครับพี่น้องเด้อเพื่อสิสนจิตสนใจจะได้คุยแม่ลูกไปเลี้ยงนะครับซื้อสองได้สามนะครับ บ่ผิดหวังดับคมนี่ครับป้าสุดจัดประหลัดบอกนี่ครับนี่ครับ งามๆเลยครับกล้วยสูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบหนึ่งเส้นนะครับเนาะ ซื้อสองได้สามครับของงามๆครับบางลูกนะครับที่เด็ดเลยครับลูกป้าดมาเนี่ยพี่น้องเออบางลูกนะครับ เปิดไว้ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับผ้ายางมังรอบตัวมังลูกชัดเจนครับป้าสีดอกเล่างามครับเนี่ย เอิกหนาบอกเผางี้ป่ะครับลูกสาว เบิ่มจูเนียร์นะครับอายุหกเดือนกว่าได้อพี่น้อง ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์ แม่กระท้องนะครับ เบิ่งถ่ายแม่ครับบัดนี้ หางกระงามด้วยแม่ครับเนี่ยหางเป็นพวกเง่าอลาดเลยครับเนี่ย ผมครับเบิ่งหางแม่ครับ หางแม่พวกเง่าเลยครับ นี่นะครับแม่ครับแม่สวยๆอ่างๆครับ บ่ผิดหวังครับอ้าเมื่อครับครับ มีตาแต้มนะครับพี่น้องมีที่เด็ดนะครับตาแต้มแจ่มจำนะครับผม เอิกหนาวเผางี้ครับแม่ครับ ไปสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับศูนย์ แปด สาม สอง ห้า เก้า สาม สาม สอง เจ็ดนะครับ โทรเข้ามานะครับเด้อ ซื้อสองได้สามครับแม่ทองสร้างอุดร ได้ห้าเดือนแล้วครับ ของงามๆครับของเงาๆลูกสาวก็งามนะครับ นี่ครับลูกสาวครับ โอ้ลูกสาวพี่น้องเอ้ยมึงถ่ายลูกสาวเนี่ยครับ ถ่ายลูกสาวยิงอ่างเลยครับ นี่นะครับ คนจูงสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอย่าไปตกใจได้ว่าควายเป็นก็ตัวหน่อยนะครับ นี่นะครับป๊าดบนเนี่ยพี่น้องเอ้ยของงามๆไหมครับพี่น้อง เปิดไปแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับต่อรองได้อีกต่างหากครับซื้อสองได้สามนะครับรับประกันทองรับประกันตำหนินะครับ ของที่สวยครับ นี่ครับหน้าตาเมียครับ เขาขั้นสอนเปิดกวางสวยนะครับพวกนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ